ในช่วงนี้เนี่ยอยากจะให้ดูเรื่องราวของสายซิ่งกันหน่อย
แงน
งั้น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  คือเรื่องของเรื่องเนี่ยโอ้ยพอแล้ว
ค่ะ
นี่จะให้ดูนะครับว่ารถรุ่นใหม่ต่อไปนี้ไม่ต้องใส่เกียร์แล้ว
อ้าวเหรอ
วิธีการง่ายมากบิดหูแล้วตบตูดวิ่งฉิวเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไง
ค่ะ
นี่ไงขึ้นขี่ปุ๊บ
ปั๊บ
ออกตัวทันที
ออกตัวเร็วไปนิดนึงคนนั่งยังไม่พอดีเลย
สตาร์ทเร็วด้วย
นี่โอ้โห รถรุ่นไหนเนี่ย
รุ่นไหนเนี่ยโหลดเตี้ยด้วยไหม
โอ้แต่งครบเลยไหม
ค่ะ
จะบ้าเหรอนี่มัน
เหลือติดไนตรัส
อุ้ยหมูนี่มันรถหมู
หมูอุดอูด
เรียกได้ว่าไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
แต่ว่าเปลืองอะไรดี
เพราะว่าเติมเชื้อเพลิงด้วยรำข้าว
อ๋อ
นะ
ถ้าจะกินเยอะ